สวัสดีครับ ผมชื่อเต้นะครับ อายุ 17 ปี สูง 175 หนัก 58 กิโลครับ ประสบการณ์นะครับ เคยรับบททหารญี่ปุ่นนะครับ จากเรื่องคู่กรรมของพี่ณเดชน์นะครับ วันนี้ผมมีความสามารถพิเศษที่จะมานำเสนอวันนี้คือการเล่นกีตาร์ครับ รับฟังได้เลยครับ ขอบคุณครับ